วันนี้เราจะพาไปทัวร์นรก สวัสดีค่ะโบนะคะ วันนี้โบกับพี่เดี่ยวนะ เรามีกิจกรรมเด็ดๆนี้เราจะพาไปทัวร์นรก ไปดูเปรตตัวเป็นๆกัน
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
อยู่ที่วัดม่วงจังหวัดอ่างทอง คือวัดเนี้ยเขาก็มีชื่อเสียงในการแบบ
เออ
มีรูปปั้น เกี่ยวกับเปรตเกี่ยวกับนรกเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ย มีสวรรค์ด้วยนะ มีสวรรค์ด้วย
<laughs> ไม่รู้เดี๋ยววันนี้จะพาไปทัวร์นรก
ฮะ
จะพาไปทัวร์นรก
ไปทัวร์สวรรค์บ้างก็ได้ ข้างในนี้นะคะจะเป็นวิหารแก้วนะคะ ที่ประดิษฐานของหลวงพ่อเงินนะคะ ให้สักการะกัน แล้วก็ในวิหารแก้วเนี่ยก็จะมีสรีระของหลวงพ่อเกษมนะคะ ที่ท่านไม่เน่าไม่เปื่อยนะคะ ต่อไปนี้เดี๋ยวจะเริ่มโปรแกรมทัวร์นะคะ
หลังจาก
อันนี้เป็นเทวดาประจำวัน ที่เกิดวันอะไร วันเสาร์ใช่ไหม นี่วันพฤหัส ขี่กวางจ้า
เทวดา
เป็นฤาษี
ฤาษีขี่กวาง
มีพาหนะเป็นกวาง
งา
ก็มีความอินเตอร์นะ
น้องกวางน้อย
ไม่เคยรู้เลยนะ เทวดาประจำวันเกิดนะคะ
นี่
ที่วันเสาร์ขี่เสือ บ่งบอกถึงความดุดัน
อืม
ยักษ์ละสีแดงด้วย
ยักษ์เนี่ย
แล้วดูท่าทางแบบ ขี่เสือด้วย ใครก็เอาไม่อยู่เลย
เออ ค่ายบางระจัน
อันนี้จะเป็นค่ายบางระจัน เขาบอกว่านายทองดอกนายทองแก้วเนี่ยพร้อมกับชาวบ้านทั้งหลายเนี่ย ได้ร่วมกันฆ่าทหารพวกพม่าที่มาบุกเมืองแล้วก็แบบ ไปฉุดกระชากเอาผู้หญิงหญิงสาวอะไรอย่างเงี้ยมา แล้วฆ่าทหารไปก็ตาย20กว่าคนอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วฆ่าเสร็จก็ ไปรวมกันที่ค่ายโพสามต้นที่บางระจัน
รูปปั้นการทำยุทธหัตถีของ
สมเด็จพระนเรศวรนะคะ
สมเด็จพระนเรศวรนะครับโซนนี้ก็จะเป็นโซนของเรื่องรามเกียรติ์ ก็จะมี พระรามกับทศกัณฐ์
ใช่
แล้วก็ทหารลิงทั้งหลาย
อาหารลิงทั้ง18
กับ
ตัวก็คือ18 มงกุฎอะที่เขาพูดถึง
ยักษ์
สู้กับยักษ์
สู้กัน
หลังจากเมื่อกี้เราไปทัวร์สวรรค์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะพาไปทัวร์นรก มาถึงตอนแรกเราก็จะเจอ
อย่างนี้คือ ท่านยมทูตก่อน
ยมบาล
ยมบาล
ตอนเป็นมนุษย์ถ้าเกิดเราทำบาปนะ เราจะต้องมารับโทษ ที่นรก
นี่คือกระทะทองแดง
ลงกระทะทองแดงแล้วโดนเอาหอกจิ้มด้วย จะแบบเขาเรียกว่าอะไรจะหนีจะหนีออกก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ให้ออก เฮ้ย
สูงมาก สูงตอนแรกโมคิดว่าสูงกว่าเสาไฟฟ้าใช่ไหม สูงกว่าเสาไฟฟ้าอีกอะ
อันนี้คือเปรตแน่นอน
ประมาณตึก3ชั้นน่ะ
เปรตแน่นอนดู
ใช่ไหม
มือนี่ไงนี่มือใหญ่เท่าใบลาน
มือใหญ่ ประมาณโกงที่ดินก็ต้องมานั่งนอนแบกที่ดินอย่างเงี้ยแบบประมาณว่าอยากได้นักใช่ไหมเรามีชีวิตอะแกโกงนักใช่ไหมแกมานอนแบกเลยอะไรอย่างเงี้ยก็อันนี้ก็เหมือนข่าวในช่วงนี้
ห้ามมาลงเนี่ย
<laughs> ที่เราได้ยินใช่ไหมฆ่าหันศพอะไรอย่างเงี้ยตายไปก็อาจจะโดนหั่นเหมือนกันนะ อันนี้เรารู้ปีนต้นงิ้วนี่เลยชอบแบบ ประพฤติผิดในกามมีชู้อะไรอย่างเงี้ยไปมีอะไรกับผู้ชายผู้หญิงคนอื่นที่ไม่ใช่คู่ของตัวเองไม่ใช่สามีภรรยา
อืม
ก็จะต้องปีนต้นงิ้วหนามแหลมๆอย่างนี้นะ
อืมลงก็ไม่ได้
ลงก็ไม่ได้เพราะว่านี่จะมีพวก
จะมีหมาคอยกัดข้างล่าง
มีหมากัดมียมทูตใช่ปะ
อืม
เอาหอกคอยแทงให้ขึ้นไปแต่พอขึ้นไปสูงๆก็จะมีอีกาคอยจิกกินลูกตาได้มั้งนะอันนั้นน่ะกินอะไรอ่ะ
อืมแล้วก็มีอีกานู่น มีอีกาคอยจิก อืมกินลูกกะตา อืม
ส่วนอันนี้เราก็รู้เหมือนกันอันนี้คืออะไร
หือ
นี่คืออะไร
กินเหล้าอะ
ตอนมีชีวิตอยู่กินเหล้า
กินเหล้าเมายา
ก็จะโดน น้ำร้อนๆกรอกใส่ปากออก
อืมอยากกินดีนักใช่ไหมเอาไป
น้ำทองแดงกรอกปาก
เอาน้ำกระทะทองแดงไปกรอกปาก เนี่ยครับ
หรือว่า โดนตัดหัว
อันนี้คือ
ชอบทำแท้งแขวนคอตายบ้าสมบัติเป็นมือปืน
อืม
บ้าสมบัติก็แบกสมบัติไปอย่างนั้นอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นแบบ พวกที่ฆ่าสัตว์ฆ่าหมูฆ่าวัวฆ่าควายอะไรอย่างเงี้ยเนาะฆ่าไก่
ก็จะเป็น อย่างนี้
โดนให้เราสวมบทบาทเป็น สัตว์นั้นๆที่เราเคยเป็นแล้วก็
อืม แล้วก็โดน
โดนผ่าท้องผ่าไส้ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการพาเที่ยววัดม่วงในวันนี้นะคะ มีทั้งไปชมนรกไปชมสวรรค์เนาะก็ใครสนใจก็มาได้เลยนะคะ วัดม่วงจังหวัดอ่างทองเนาะก็อย่าลืมทำความดีกันไว้เยอะๆนะคะ อย่าทำบาปเนาะจะได้ไม่ตกนรกแบบนี้นะคะ วันนี้โบก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ติดตามคลิปใหม่กด Subscribe ตรงนี้นะคะ